สวัสดีครับแม่แม่ทุกคนครับวันนี้อากาศเปี้ยเปี้ยเลย วันนี้ Tomyom มาเปี้ยเปี้ยเลยอากาศนะคะตอนนี้10 โมงเช้านะคะ10 โมงเช้านะครับเมื่อเช้า Tomyom ออกไปเดินมาแล้วนะคะ เมื่อเช้าเราไปออกไปเดินมาแล้วนะคะ8 โมงถึง9 โมงนะคะเราไปเดินมาแล้ว ตอนนี้10 โมงนะคะเมื่อกี้เข้าบ้าน Tomyom ก็ไปพัก Tomyom ก็อยากออกมาข้างนอกแม่ก็ให้มาดู โอ้ยวันนี้นะคะ ขนาดนี้นะคะอากาศสุดยอดเลยTomyom บอกไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วแม่ผมจะนอนเล่นแล้วเนี่ย ขี้เกียจฟังแม่พูดแม่พูดอะไรก็ไม่รู้ แม่พูดอะไรก็ไม่รู้นะคะ ทำไมลูกเหนื่อยใช่ไหมล่ะหนูง่วงนอนใช่ไหม หรือหนูจะอาบแดด เขารู้นะเวลาแม่ถ่ายเขาเขาจะไม่ชอบกล้อง Tomyom ไม่ชอบถ่ายรูปนะคะ หนูไม่ชอบถ่ายรูปใช่ไหมลูก ก็ไม่จะให้ FC ดูหนูไง ไม่จะให้ FC ดูหนูไงลูกหนูไปไหนละ จะไปไหนครับน่ะ เดี๋ยวล็อกเดี๋ยวลมพัดประตูเดี๋ยวจะเข้าบ้านไม่ได้ เดี๋ยวล็อกไทไปไหนครับ ไปไหนลูก ช่วงนี้นะคะช่วงนี้เด็กๆปิดเทอมแล้ว บ้านตรงข้ามเขาก็จะเล่นกัน บ้านตรงข้ามก็จะเล่นกัน เด็กบ้านตรงข้ามนะคะ เด็กๆที่บ้านตรงข้าม บ้านตรงข้ามเขาเล่นกัน เนี่ยก็จะขึ้นตัวนี้กระโดดเล่น นี่ ในบ้านตรงข้ามก็เล่นกันเด็กๆนะคะ เด็กปิดเทอมนะคะ Tomyom ก็จะได้ยินเสียงเขา Tomyom ก็ได้ยินเสียงเด็กๆนะคะ บางครั้งเขาก็ปั่นจักรยานมาเล่นด้วยนะคะ นี่ บางครั้งเขาก็จะปั่นจักรยานมาเล่นด้วยมาเล่นกับ Tomyom นะคะ เวลาเราเดินเราก็จะเดินผ่านบ้านเขา บ้านนี้เขาเลี้ยงไก่นะคะเลี้ยงไก่มีก็วัวกระทิง เขามีวัวกระทิงด้วย4 ตัวตอนแรกมี3 ตัวเขาเพิ่งออกลูกไปตัวหนึ่งนะคะวัวกระทิง Tomyom ก็นี่แหละ Tomyom เป็นคนแก่ที่ใจดีนะคะ เป็นคนแก่ที่ใจดีนะคะชอบเด็กๆนะคะชอบเล่นชอบมีเพื่อนอย่างว่าเขาเหงานะคะ เขาเหงาเขาไม่มีเพื่อน เขาก็อยากมีเพื่อนน้องชายก็ยังไม่ได้มาหาหลายอาทิตย์แล้วนะคะ อันเด็กที่บ้านเด็กบ้านตรงข้ามนะคะเขาเล่นกัน ช่วงนี้เด็กปิดเทอมนะคะ ปิดเทอม Tomyom เหรอครับ Tomyom อาบแดดแล้วเหรอน่ะ Tomyom อาบแดดแล้วใช่ไหมน่ะ หนูอาบแดดใช่ไหมลูก หนูอาบแดดใช่ไหม หนูจะนอนนี่เหรอ จะนอนนี่อาบแดดนี่ไปอาบตรงหญ้าไม่ดีเหรอลูก ไปนอนอาบตรงหญ้าไม่ดีไหม ไปอาบตรงหญ้าดีกว่าไหมแม่ว่า ตรงนี้มันเป็นหิน มันเป็นหินนะลูก หนูจะอาบแดดตรงนี้ไงล่ะ ไปอาบตรงหญ้าดีไหมลูก ไปนอนตรงหญ้าเย็นดีกว่าไหมแม่ว่า หืม ไปนอนตรงหญ้าไม่ดีเหรอลูก ตรงนี้หินนะ หืม ตรงนี้มันเป็นหิน โอ้ยหลับปุ๋ยเลยเว้ย หลับปุ๋ยเลยเว้ย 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 ไปนอนตรงหญ้าดีกว่าแม่ว่า ไป แล้วให้แต่แม่นาเฮียกแม่นารัวหอเสียล่ะ นุกูเสียรัวหอบาเลมปี ไปไหม Hyvä poika. โอ้ <laughs>